เอ๊ะ แปลงลำ พามาเลาะเบิ่งสวนพ่อใหญ่ไส้นะครับผม ทุเรียนเราตายแล้วบ่ นะครับผม แฮ่เห็นแล้วบักแตงโมเห็นแล้วบักแตงโมก่อนที่เอาขึ้นรถ เด็ดขึ้นรถเลยเฮา ฮะบ่มีหยังหรอก
แต่ไม่นั่งเฝ้าไว้เลย
อืม
ตีตียันประดาวขึ้นไปต้องนั่งนั่ง
ใครก็จ้องแต่น้องแตงโม
อืมอืม มีลูกเดียวเลยง่ายสุดตั้งแต่ปลูกมา ตัวนี้มันเป็นดินทรายที่แรกพวกหัวมันมักดินทราย
เบิ่งดอกไม้เบิ่งแมง เบิ่งผีเสื้อ ตีกันแล้วผีเสื้อตีกันแล้ว มาเท่านี้
ไปร้อน ซอสปลาร้า แต่ก็คือปลาหมึก กำลังย่างอยู่เอา แต่ร้อน ไปไปคนไปกินข้าวที่ชั้นดาดฟ้าคุณผู้ชม
ครับผมก็ ก็ดีนะครับผมเบิ้งผ้า เอฟ ซี เบิ้งดอกไม้เบิ้งต้นไม้ชมบรรยากาศนะครับ ผมหน้าไม่ใช่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ผมมีแบบ ท้องไร่ท้องนาสวนลูกหูลูกตานะครับ <coughs> คนเขาเจ้าเฮ็ดหน้าเฮ็ดการเฮ็ดงานที่ท้องผมก็มีครับอยู่ตรงหน้ากันแต่เบิ่งเบิ่งแบบ มันเป็นบรรยากาศบ้านๆที่แบบว่า คนในเมืองไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับผม พวกเราเห็นคนบ่อยู่ตรงหน้าพูนริบๆอยู่ตรง มันเห็นหน้าอยู่ผมครับ สิ เห็นแล้วผมมันอยู่กลางทุ่งนาผมครับ ก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูทำนานะครับผมเนาะพี่ใหญ่สีบ้าจะพาทำอะไรก็ไม่รู้ จะบ้าไปอย่าง
สามารถใส่
โอ้พ่อใหญ่อันนี้ไง เบิ่งดูครับผมเบิ่งดู เพิ่นมาให้ข่อยมาตามเจ้าเด้ เพิ่นสิว่าข่อยมาเฮ็ดเวียกมันบ่ใส่เด้ ฮะ
ใส่ ใส่
เพิ่นให้ข่อยมาตามเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้นี่เจ้าจะมาใส่ข่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันบ่ใส่เด้ข่อยว่า
ใส่
โอ้พ่อใหญ่อันนี้ไง
ไปเก็บให้เหนียวไปก่อน
เอาเราดีในไฟเจ้าดีดี
เกี้ยวกันฝนอะไรต่างหาก เราตะไคร้นี่เคย ที่ค่อยขึ้นที่เพราะกลางคืนก็เปิดไฟออมมาเลยงาม บนกลางคืน เป็นพื้นเดียวนี่แหละ อ่าโอเคเลย
ตอนแรกกัน
งามอยู่
อืม
มันตากแดดมันบ่เป็นยังดีนะ
อืม
ถ้ายังดีคือสามพันเจ็ด ตากแดดตากฝนได้นะ ไม่ซื้อกันคอยเก่าๆมาก
เสร็จแล้วก็สิได้แดดเดียวก็สิกรอบ
อุ้ยบ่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 เป็นแดดเดียวอันนี้เป็นยังดี
แดดเดียว
ว่ามันเป็นหมูเป็นแสลมบ่ได้แดดเดียวหมูน่ะแดดเดียวแต่มันได้หลายแดด
แดดเดียว แดดเดียว แดดเดียวพ้นเดียวคือผู้ว่าไงก็ได้ปีเดียว เดี๋ยวก็กรอบ
แล้วจะว่าปีเดียวเรียกว่าปีนี้จะว่าแดดเดียว
เขาเรียกว่าแดดเดียวผลเดียว คือปีเดียวล่ะ อายุการใช้งาน มันก็จะอยู่ประมาณนั้น
บางคนมันหลายแดดเลย ไม่ได้แดดเดียวหลายแดด
พี่น้องเลยเบิ่งดู จักพาข่อยมาเฮ็ดอีหยังบัดนี้โอ้
ค่อยเอาบันไดก่อนไปปีนบ่ฮอด
มึงข่อย ข่อยแค่พา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศซื่อๆเด้ครับผม คนในเมืองไม่มีสิทธิ์ที่จะเห็น บรรยากาศแบบนี้คนในเมืองมันมีสิทธิ์ได้เห็นนะครับผมนะ บรรยากาศ ดีมากแล้วก็สวย เหมือนพระเจ้าหยุดตากแดดอยู่เทิงดาดฟ้านี่นะ เอฟ ซี อืม เราว่าภาพไปไม่หยุดตากแดดอยู่เทิงดาดฟ้าเลย เอฟ ซี อืม เออ เออ เอ้ยยังไง
บนชอบมีเห็นมุมหมด นี่แหละอนาคตเป็นห้อง ห้อง แต่ก็จะเป็นห้องห้องห้องนั่งพักผ่อน
อนาคตก็คืออนาคต เออ โอเคครับผมสำหรับที่นี่ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ ปกติ